ปึ๊บปึ๊บปะตะปิม
กินจนกลายเป็นหญ้าเลยเหรอ ดับเบิลยู เอ ไม่ลงทุน หมอยนกยูงมองโกเลีย เค็มมานี้มา ปัญญาอ่อน เบียวตะไคน้ำ เก็บได้จากกล่องแอร์ดรอปหรอครับ
กูไม่ได้ไปเก็บ airdrop
เบียวผักบุ้งไฟแดงอินเดีย
กูไม่ได้เก็บ airdrop
วันนี้ลุงแต่งหน้ายังบางไปคอสตูมก็ยังไม่จัดจ้านพอรวมรวมพูดง่ายๆคือไม่ลงทุนแถมช้าอีกนะเอ
อ่านะครับ นะฮะ
คำพูดมากมายความหมายลากหญ้า
ไม่ได้ความหมายรักยากครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะน้องแป๊บหนึ่ง
สุดยอดจริงๆเลยค่ะ ถ้าหิวก็ดึงหญ้ามากินกลางไลฟ์เลยนะครับ
ไม่ไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่กลางไลฟ์นะครับ
ที่โผล่มาจากหญ้านั่นขี่หมาหรอครับ
ไม่ใช่ อันนี้หน้าเอครับน้องอันนี้หน้าเอครับไม่ใช่โผล่มาจาก ไม่ใช่ขี้หมาโผล่หน้านะครับ
เบียวผักกระเฉด
ไม่ใช่ผักกระเฉดนะครับน้องๆอาจจะเข้าใจผิดนะปิ้มปุ้มปึ้มตะกระปุง อะไรนะครับเพื่อนปื๊ดปื๊ดตะกระปุงอะไรนะครับ
เถ้าแก่น้อย
ไม่ได้เบียร์สาหร่าย ไม่ไม่ใช่ตะแก่น้อยนะครับอันนี้เข้าใจผิดนะครับอันนี้อันนี้น้องอาจจะจำสับสนนะครับน้อง
ชิวบักก้าเวอร์ชั่นตะไคร่เกาะ
ชิวบกาปิปิมปะตะปุง ปึ้มปึ้มปะตะปุงปะตะบังปะตะปง
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขยะแมน
นะครับใครเข้ามาแล้วทำอะไรก่อน เข้ามาแล้วทำอะไร
ไม่มาพรุ่งนี้เลยละไอคูเหวยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไอเบียวชุบแป้งทอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสื้ออนันต์เป็ดรุ่นสองราคาหกร้อยเก้าสิบบาทเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอถ่วงทีม
กูกูเก็บนะกูเก็บนะนะครับ
แพนด้าพันตำลึง เอาหมอยยายมาใส่ทำไมลูก
กูจะรู้ว่าเป็นหน้าประตู รอดิ
นึกถึงอีเนอร์จี้ให้นึกถึงแล้วทำไมมุงจิบรี
ไม่ใช่แพนด้าพันตำลึงนะครับ
พกหญ้ามากินตอนหิวเหรอเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเบียวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชุดไรเนี่ยอย่าผวน
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่อะไร อ่าไม่ไม่ผลดีกว่านะครับ ก็นะครับ
แต่งตัวเอ้ยอะไรเนี่ยนึกว่าเซลล์ขนงอกผิดที่
ไม่ใช่เซลล์ขนงอกผิดที่นะครับนะฮะเข้ามาแล้วทำอะไรก่อน
สุดยอดมากค่ะ ในที่สุดก็กลับมาเกมหัวคู่เอยของเราแล้วค่ะ ยอดรันแน่นอนค่ะวันนี้
เกมนี้ยอดอยู่หมัดแน่นอนค่ะ
เล่นโอมอีกดุนดุกดิกผมบันทึกไว้แล้ว
ไม่เอาครับลุงเอไม่เล่นวันนี้ไม่เล่นโอมินะใครรอโอมิมึงข้ามไปเลยอีสัตว์ไม่เอาแล้ว นะครับก็สวัสดีนะครับ
แต่งเชี่ยไรนี้นึกว่ากินหญ้าจนขึ้นบนตัว
ไม่ได้กินหญ้าขึ้นบนตัวครับน้องไม่ได้ตะไคร่เกาะนะครับ เข้ามาแล้วทำอะไรก่อนอยากดูเร็วๆอ่ะ
ควายอะไรคอสเป็นอาหารตัวเองตลกจัดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่ลงพุง
ไม่ลงพุงเฮียอะไรน้ำหนักขึ้นอีกแล้ว วันนี้ไลฟ์กันครบนะครับ
หญ้าแห้งติดยา
เผื่อใครถามนะครับวันนี้มาไลฟ์กันครบแต่ เป็นการเข้ามาลองเซิร์ฟที่เราจะเล่นกันก่อนโดย
ไข่ผำเดินได้
ไม่ใช่ครับโดยรอบนี้เรามามีแบบเซิร์ฟเราจะมีคอนเทนต์กันยาวๆกับคนดูด้วยให้คนดูได้มีส่วนร่วมนะครับ
พี่เครียดอะไรรึป่าวคะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรางตัวแต่ลืมพรางกลิ่น ลายพลางค่ะเมนโดน เอฟ สิบหก ทิ้งบอม
รอบนี้เราจะมีหลายๆคอนเทนต์นะครับรันกันยาวๆเพราะฉะนั้นใครอยากเข้าร่วมนะครับ
เด็กถ้ำยังหลุดอะคิดดูทำอะไรลงไป
ใครอยากมีส่วนร่วมนะครับอยากรอข่าวสารเกี่ยวกับเซิร์ฟที่เราเล่นกับคอนเทนต์กับคนดู
ติดหล่อ
นะครับเข้าลิงก์ดิสได้เลยนะครับนะมันมี Discord ของเซิร์ฟที่เราจะเล่นนะครับแล้วก็เราจะเล่นกันยาวๆนะครับเป็นเป็นเซิร์ฟกับ
อาโปลงแดง
เป็นเซิร์ฟของเพื่อนของมิวนะครับของคนชื่อมิวที่รู้จักกับพี่ปิมอีกทีหนึ่งนะครับนะใช่นะครับแต่พวกเรามาไลฟ์ใน
กองขี้งัวแมน
นะครับแล้วก็มีพวกพี่กิตพี่กายอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาเล่นของคอนเทนต์กับคนดูนะครับเพราะว่าหลายๆคนนะครับ
กงยูหรือกงเต็ก
มึงฟังกูก่อนเถอะลูกอีเหี้ย หลายๆครั้งนะครับก็ คนดูอยากเล่นด้วยอยากมีส่วนร่วมกับพวกเราจังเลยนะครับนะฮะ
สอนกี่ครั้งแล้วว่าอย่าเอาของกินมาเล่น เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสุดจะทนงัวห่มหญ้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสาหร่ายวากาเมะ
อาจจะเป็น อาจจะเป็นแบบกองทัพลุยกันนะน้องฝั่งพี่
แว่นมานี่มา
เฮ้ยอยากไปจังเลยอ่ะฝั่งฝั่งลุงเอก็มีคนดู เป็นลูกสมุนฝั่งนู้นก็มีแล้วมาเจอกัน
เบียวพรางตัวแบบนาค่อม
ไม่ใช่ทางตัวนะคอมเฮ้ยนี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยร่างกายกูเป็นอะไร เฮ้ย
น่าจะโดนเด็กถ้ำเตะปาก
เฮ้ย